Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ First Guitar Toy Review ล็อกซี้ด Faiz Blaster นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ เป็น candy นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างด้านหลังนะครับ อันนี้คือผมไม่ชัวร์ข้อมูลนะว่าถ้า เอช จี มันจะมีไฟไหม อืม หรือว่า candy มันจะไม่มีไฟ เพราะว่าผมมีสองงาน ก็คืองานที่แบบมันมีไฟตอนกดกับไม่มีไฟนะครับ ถ้าใครมีความรู้ก็เม้นบอกผมหน่อยนะครับ ก็คืออันนี้จะใส่ถ่านสองก้อน แต่ไอตัว เอช จี มันก็จะฝาพับก็จะไม่ดีดลงเหมือนกัน แต่จะใส่สามก้อนแล้วก็มีไฟนะครับ นี่นะครับ อันนี้ไฟบัสเตอร์นะครับ เปิดฝาดูนะครับ ข้างใน ข้างในก็เป็นอุปกรณ์ ที่เป็นเอ่อบอกบ่งบอกว่าเป็นไฟบัสเตอร์นะครับ วิธีทำงานก็ต้องกดเอา มันก็จะทำงานแบบนี้ เดี๋ยวผมจะโอ้ความความโอ้ spoil spoil คลิปต่อไปเอ่อเดี๋ยวผมจะลองมากดให้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน กดแบบเฉพาะล็อกซีดมือโดนตลอดนะครับ คือพวกไอ้ของเล่นพวกเนี้ยมันจะต้องเริ่มใหม่ตลอดนะครับ มันจะต้องเริ่มไปที่แบบไฟอาร์มบัสตาใหม่ตลอด มันจะไม่แบบเล่น run ต่อได้เหมือนพวก ดี เอ็กซ์ อะครับ มันจะพูดไฟอาร์มก่อน สมมติเราก็ใช้ครั้งที่หนึ่งครับ อันนี้เป็นเสียงยิงปืนใช่ไหมล่ะ อันแบบสับครั้งเดียวทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มใหม่อีก เป็นเสียงกดล็อกซีด อันที่หนึ่งก็เป็นเสียงเปิดเกาะนะครับ ต้องต้องทำทุกครั้ง แล้วเราค่อยมาใช้อันที่สองนี่ก็เป็นดาบนะ เปิดเกาะ พอเปิดเกาะเสร็จแล้วก็ใช้อันที่สาม ก็เป็นการใช้รหัส นี่ก็หมดแล้วนะ มีแค่นี้ ก็คือสุดที่รหัสสี่หลักนะครับ แล้วก็ยิงรัวๆ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำโอ๊ตทาจาดอ แล้วก็โอ๊ตฟูดูเทล่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นคูกะอากิโตะนะครับ คือส่วนตัวนะชอบตัวอากิโตะมากไฟก็ชอบอยู่แล้วแหละ อวยตลอด แต่ว่าตัวอากิโตะเท่มาก ตอนที่เรากดมันจะเป็นเสียงเหมือนเข็มขัด standby แล้วทีนี้เราสามารถควบคุมปิ้ว ปิ้ว ปิ้วอะไรเองได้อย่างเงี้ยครับ เท่มาก แล้วก็ลงล็อกลงจังหวะดี เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อน แบบฟังแบบเพียวๆ ใกล้ๆไมค์เลย ต้องดึงเข้ามาใกล้ๆนะ เพราะว่าผมจะให้มันชัดๆ แบบที่สองเนาะ เปิดเกราะ ทีนี้แบบที่สาม มันกดโทรศัพท์ไฟเลย นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะ ฐานก็ใส่ตรงนี้ ขันน็อตตรงนี้นะครับ แต่ตัวทาจาดอผมจะเป็นงานที่มีไฟนะ เดี๋ยวเอามาเล่นให้ดู คือลืมแล้วอ่ะ คือมันเคยดูวิธีเปรียบเทียบอยู่แต่ลืมไปแล้ว ว่า Candy เอช จี ต่างกันยังไง หรือต่างกันที่ไฟเฉยๆ แต่ตัวเนี้ยไม่มี ไม่ ไม่ดีด ตัวเนี้ยไม่ดีด ปกติมันต้องดีดลงใช่ไหมล่ะ แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้ อันนี้ระบบอัตโนมือ ก็ขอจบการรีวิวล็อกซี้ดไฟไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าจะได้ไปทำคลิป โอสร่างสุดยอดต่อนะครับ อย่าลืมติดตามกันต่อเลยนะครับ
Complete.